อะไรนะเฮ้ย
โอ้โห ชื่อโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ไม่มีใครทำอะไรทางนั้นไม่มีใครทำอะไรทางนั้นผมก็ไม่ได้
ไอ้มือ
พี่ว่า
ประตูอัดเฉย
เหมือนกับไม่ได้ปะ
ขอโทษผมขอโทษผมจะไม่ทำอีกแล้วผมจะไม่ติดตามโอทีผมจะไม่ติดตามโอทีแล้วผมขอโทษ
เหมือนกับไม่ได้
เลย
พาไปหาคุณไอซ์หน่อยสิ
โอเคครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบตัวเล็กนะครับกับบริษัท NTC ไม่จำกัดนะครับผมเป็นบริษัทเกี่ยวกับ การทำงานอัดคลิปนะครับผมคราวนี้ก็หน้าที่คุณเบลแล้วครับเอาเลยครับ
กูดูมันเปิดคลิปแล้วกูหาหน้ามันวะ
<laughs>
โอเคครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในแมป บริษัทนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาทำการซ่อนแอบตัวเล็กเป็นประธานบริษัทครับผมอุ้ยเดี๋ยวนี้ใน TikTok โคตรฮิตกันจริงๆเลยไอ้ประธานบริษัทนี่เราเลยมาตามเทรนด์หน่อยนะครับผมไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาไป มาเราจะสุ่มเลยว่าใครจะได้เป็นประธานบริษัทซึ่งเดี๋ยวแป๊บ
อย่ากดนะ
อะไร
อะไร
ถอดกระโปรงออก
น่ากลัว น่ากลัว
น่ากลัว
เมื่อกี้กะจะใส่อยู่ด้วย
กระต่ายใช่ไหมเหมือน
เนี่ยดูดิ
เหี้ยน่า
ไปสุ่มเลยดีกว่า จึบอ้าว เฉย ไอ้กระโปรงอาถรรพ์
ร้อย
ประธานบริษัทให้ทำโอที
กระโปรงอาถรรพ์เอา หาแล้วนะ
ขยับได้ไหม
ฮะขยับได้
โอเค
อันนี้ไม่มีบอกแบบว่าโต๊ะเสียงใครเปิดประตูแถวนี้
ผมตกมานอกบริษัทผมต้องทำไงอ่ะ
ฮะทีพีไปหาใครก็ได้
หนีทำโอทีเหรอ
นี่ทำโอทีเหรอเด็กสมัยนี้
พี่เบิ้ลยาวพี่ยาวพี่เบิ้ลยาว
มึงให้สัญญามึงให้สัญญาเขาก่อนนี่มึงจะทีพีก็ได้
รู้สึกเหมือนเห็นใครเหมือนเห็นใครบางคนแต่ไปก่อนดีกว่าวะสงสาร เขาแบบอยู่ใต้ตู้เย็นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยปล่อยไปก่อนสงสาร เว้ยขึ้นยากว่ะ
เล่นได้ไหม
โย่โย่ไอ้หนูโย่ วิ่งเล่นได้
กูที่ปีนนะ
ไม่รู้แต่มันได้ยินแถวนี้ไอ้เพชรหายไปไหนแล้ว ไอ้เพชรอีกอย่างนึงกูเห็นมึงตัวใหญ่มันอยู่มีใครอยู่ในนี้เปล่าวะ ไม่มี เฮ้ย ซาลาฮิลาคิมิโนโตะคิมิโนโตะ คิมิโนโตะ
โคตรแย่อะดูอย่างนี้อยู่ที่เดิมดีกว่า
บีเดโตก็มาว่ะ
อยู่ไหนวะมีใครอยู่บนหลังคาเปล่า
อยู่
พี่วอมอย่าออกไปพี่ออกไปทำไม
มีคนอยู่หลังคาวีใครเขาจะไปอยู่กันหนาวจะตาย
น่าจะมีแหละเราเชื่อมั่นในเซนส์ของเราว่าไงจ๊ะ
ก็เรียกเราไปตัดผมไปแล้ว
ไม่นะ
พี่ไอตายยังพี่
ยังแป๊บนึงกู
อยู่ไหน
กูทำภาพหลุดอ่ะ
อะไรนะ
โอ้โห
เฮ้ย
คือโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
มีใครทำอะไรทางนั้นไม่มีใครทำอะไรทางนั้น
ไอ้มือ
พี่วอม
ประตูอัดเฉย
เหมือนกับไม่ได้ปะ
ขอโทษขอโทษจะไม่ทำอีกแล้วจะไม่ติดตามโมทีจะไม่ติดตามโมทีแล้ว
ซ่อมเลย
ขอโทษ
เหมือนกับไม่ได้ปะ
เลย
พาไปหาคุณไอซ์หน่อยสิ
ไม่รู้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 
มันวางยังไงมันวางยังไงอ่ะกูวางไม่
ดูเขาสะใจอ่ะ
อ้าวหายไปไหนแล้ว เอ้าหายอ่ะ
ไอเยสโดไม่น่ารอดอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะเหมือง
ไม่เห็นได้ไงวะ
เหมืองหายไปไหนวะเหมืองหายไปไหนเมื่อกี้
เบมึงตอนนี้มึงไม่อยู่ใกล้ไอเลยอ่ะจริง
ใช่วะ
มึงอย่าบอกดิมึงจะบอกมึงก็ถ้าซ่อมรูปให้กูก่อน
อุ้ย
ร้อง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 ขอร้องพี่มีขอร้อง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 
ไม่กับพาไปหาพี่ไอซ์พาไปหาพี่ไอซ์
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
พาไปหาพี่ไอซ์เร็วพาไปหาพี่ไอซ์เร็ว
พี่ไออยู่ไหนครับพี่ไอพี่ไอ
อยู่ใน map พี่อยู่ใน map
ไอกูซ่อมมาแล้ว
กลับมาดิไว้กลับมาดิกลับมาดิกลับมาดิ
มาขอร้อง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 
ไอเหมือนจุก
ดุกดีว่ะดุกดีดุกดีจับจับ
ห้องนั้นตันห้องนั้นตัน
กลับมานี่น้องเหมือง
เลยว่ากูเนียนมาก
โอ้ไม่นะ
ทำไม
ตามไล่เหมืองเพลินหมดเวลาพ้น
เอา
เอา
วายวายวาย
จบแล้วจบแล้วไหนไออยู่ตรงไหนวะไออยู่ตรงไหนวะ
ลงรถอะ
ทับทีพีไหนวะ
เฮ้ย
ไปกลับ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 
เอ้ย
เชื่อม30 วิไปละ
ไปก่อนแล้ว
ใครอยู่ก็อยู่กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
เหมืองถ้าไว้ใจพี่ตามพี่มาไอ้น้องรัก
โอเคครับพี่ชาย ไป
อุ้ยผิดทางไอ้น้อง
ห้องน้ำพี่จะพาผมไปขี้เหรอโต๊ะเหรอ
ปาตามพี่มาไอ้น้องตามพี่มาไอ้น้องนี่พี่รู้ที่ไหนดีสุดเพราะพี่เป็นคนสร้างแบบอุ้ยไม่ใช่ทางนี้หลงไอ้เวร
เหมืองเกินไปเปล่า
เหมืองพี่จะบอกอะไรให้นะ
ตัวใครลง
ตัวใครตัวมันอีก4 3 2 1ไปละตัวใครตัวมัน
พี่เล่ ผมฆ่า
ไอ้กูเจอที่มึง
ไปแล้วไปแล้วเอ้ยกูเจอจุดแล้วเหมืองกูเจอจุดที่จะพามึงมาแล้วไปละ
เหมืองวันนี้เหมืองวันนี้
ไม่รู้ไม่บอก
อ๋อพี่ไปตรงนั้นยังไงอะ
เอฟเฟกต์ออกก่อนดิเหมือง เห็นเอฟเฟกต์เหมือง
พี่4 วิ4 วิ
ครบแล้วไอ้เพชรหาได้เลย
ตรงนี้พี่วอมลง
ไอ้เพชรหาได้เลยไอ้เพชรหาได้เลย เหมืองพี่บอกเลยตรงนี้โคตรเนียนอ่ะ
ไอตรงตู้เย็นออกยังไงโก้น
เก็บบทออกมาเลยไหม
ในตู้เย็นอีกแล้วพี่
เหมืองวันดีเหมืองทำไรอย่าเหมือง
เดี๋ยวพี่โดดมาเลยพี่
พี่ไม่โดดพี่ไม่โดดเจอหนึ่งคนเท่ากับเจอทั้งดงอ่ะ
ใช่เหรอ
จริงพี่
โย่
บันไดอยู่ไหนวะ
โย่ มาด้วยอยู่ด้วย
เอ้ยเจอเราอย่าเพิ่งตีนะเพชรเราขอยืนมีไร้ราวก่อน
แบบปิ๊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 บ
ปิ๊บ
ปิ๊บปิ๊บ
เชื่อผม พี่เพชรอยู่ไหน
อ๋อฮะ
ไอ้กี่นาทีอ่ะ
นี่ท้าทายอำนาจมืดลงไปข้างล่างเลย
เหมืองครับลุง
นี่ไม่อยู่ตรงนี้เลย สวัสดีครับพี่เพชร
อ๋อฮะ
ไอ้ห่า เหมือง
พี่
อะไร
พี่ทุบกระจกเลยเหรอพี่ทุบกระจกเลยเหรอพี่เพชร
เกิน
พี่ทุบกระจกเลยเหรอ
กระจกแค่ของนอกกาย
พี่ทุบกระจกเลยเหรอพี่ทุบกระจกเลยเหรอ
เพื่อนเองอยู่ไหนก่อน
ทำบันไดแป๊บเอ้า
ตกแต่งอย่างสนุกสนาน
สวัสดีเพื่อนอย่าเก็บบทขึ้นมานะเพื่อน
อยู่ตรงนั้นไปนะเดี๋ยวขึ้นไปหา
บอม บอมเราด้วย
ซ่อมกระจกด้วยนะ3 บาน 4 บานละ
เฮ้ยบ๊อบอยู่ด้วย เราอยู่ด้วยกันบ๊อบเราอยู่ด้วยกัน ปิ๊บปิ๊บเลยบ๊อบปิ๊บปิ๊บ
เพื่อนกันตลอดไปเหรอ
อุ้ย
เพื่อนกันตลอดไปนะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นอะไรตัวโตๆเห็นหัวโต
มันไปไงวะนั่น มีบาเรียอะไรก็
ไปได้ไปได้
ไปได้พี่
คิดดูดี
ๆโอ้
โอเคเราชนะเราชนะเราชนะ
ๆอุ้ยรถไปเชียร์
ปากลัวไม่เก่ง
อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทียังไม่หมดเวลายังหาต่อได้
จิวจิวจิว
เพชรโคตรหวาดเสียวเลยเมื่อกี้เพชร
ไอ้ไปอยู่ตรงไหนอะบอม
พี่ไอ้มาอยู่ตรงนี้ได้ไงพี่
ทีพีขึ้นมาเพจจบเลย
ไม่ตอนแรก
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
ไอ้ตรงนี้เว้ยตอนแรกพี่อยู่เฮ้ย ตก
อุ้ย
แรกพี่อยู่ตรงนี้เว้ยพี่นอนอยู่ตรงนี้แล้วพี่ก็
อะโลเล่เล่เล่อะโลเล่
เนียนอะตรงนี้
ไปดิบอมรออะไรบอมบอมอย่ามาติดติดติดมาติดกูบอมบอมบอมมาดิบอมบอมตามกูบอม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 มาดิเร็ว บอมมาดิมาดิ
ไปดูพวกเขาจู้กันดีกว่าอยากเห็นจังเลย
มึงอย่าปี๊บนะมึงอย่าสรรหาปี๊บนะ
ด้านหลังพี่เขาตามมาแล้ว
ไปเลี้ยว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  ตัวใครตัวมันความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
แต่
ไอ้เม
ตัวใครตัวมันความสัมพันธ์
หมดเวลายังพี่หมดเวลายัง
อีก5 วิอีก5 วิไปเร็ว
ไม่ทันแล้วอ่ะโอ้ย
ช้า
นี่ไปสควิตเกมมา
หลาย skin
มาแล้ว
โอ้โห
เป็นหมาเลยนะ
ประธานบริษัทนี้น่ากลัวจังมาเริ่มจับเวลาปึ๊บไปละ
ไปแล้ว
แล้วไปแล้ว เพชรยังตัวใหญ่อยู่อ่ะเพื่อน
โทษขอ
โอ้ถ้าเกิดเป็นตัวบล็อกนะ
รู้แล้วแอบตรงไหนดีตรงนี้น่าจะได้อยู่
แอบตรงไหนแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้แม่ง
โอ้ว้าวแม่
ทีมาดูที่แอบกูหมดแล้ว
30แล้วก็บอกนะ
ได้อีก10 วิอีก10 วิ นี่บอกเลยตรงนี้ไอ้ก็ยังไม่มาแอบเว้ย โคตรที่ตรงนี้โคตรพิสดารอ่ะ เอ้าเหมือนเราคิดเหมือนกัน อ่ะมาหาได้เลย
ลาลาลา
เหมืองอยู่ด้วย
เอาพี่ถ้าพวกเราตายก็ตายด้วยกัน
ได้เลยไอ้น้องรัก
ขอบูทอีกสักทีนะขอบูทอีกสักทีนะอยากโดนฆ่าจังเลยครับ
ลาลาลา
ไอ้นี่บากดีเด้อ
ยุกได้ไหมพี่พี่บอมไม่เก่งหรอก
ได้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 
บอมไม่เก่งเลยพี่บอม ไม่ตึงอ่ะ
นี่คือตาหนึ่งกี่นาทีเนี่ย
5 นาที
พักกินเฮียอะไร
อ้าว
อ้าว
เรียบร้อยฮะ
เมืองเราอ่อนให้เขาหน่อยไหม
ไปไหมเราไปหาเขาไหม
ไปไปวิ่งวิ่งเลยไปวิ่งเลยไป
อ้าว
อ้าว
อ้าวเหลือสองคนแล้วพี่
ไปเราต้องอยู่รอด
ไอ้แล้วมึงจะเดินออกมาทำไมล่ะเพื่อน
นี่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 อยู่อย่างนี้อยู่ตรงอย่างนี้เลยเหมือนแล้วก็อย่างเงี้ย เดี๋ยวเหมือนอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเลย
ไอ้บอม
นั่งตัวอะไรนะพี่
เวลา
ไม่
มึงเครียด
ปุ่มเองอ่ะปุ่มเองอ่ะต้องปุ่มอะไรไหมเออเองอย่างนั้นก็ได้เดี๋ยวพี่อยู่อย่างนี้เอง
บอม บอมเวลามึงเครียดแล้วมึงคิดสั้นอ่ะมึงต้องไปอยู่ที่ไหนเวลามึงคิดสั้นอะ
ห้องน้ำ
กูรู้แล้วไอ้เหี้ยตอนแรก
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ไปดีกว่าไอ้เหี้ยตรงนั้นอ่ะ
ห้องน้ำอะ
ไม่เกี่ยวเลย
เขามายังวะเหมืองเดี๋ยวพี่ดูแป๊บพี่ชะเง้อดูแป๊บนึง
พี่เข้ามาแล้วพี่
ไหนไหนมันวิ่งขึ้นมาแล้ว
มาบิวบิวบิว
โย่
เข้ามาแล้วเหรอ
เย้ เฮ้ยเฮ้ยบอมไปดูในกรอบรูปหน่อยบอมไปดูกรอบรูปไปดูในกรอบรูป
ไประบาย
บอมไปดูในกรอบรูป
ไประบาย
รูปมันลงไปแล้วบีกรอบรูปมันทิ้งแล้วบี
บอม บอม บอมกูไม่ได้จะบอกกูไม่ได้จะบอก3 2 1หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
ไปไปไป
เหมืองทำไมทำกับพี่อย่างนี้ ไปจับเวลา30 วิไป ไปเลี้ยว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 
มันมีที่ไหนเฟี้ยวๆอีกมั่งเนี่ย
มี กูมีนี่มาตรงนี้ให้หมดเลยมาบอมไว้ใจกูเปล่า
ไม่ไป
ไว้ใจ
มาตามกูมาตามกูมาดิมาดิมาดิ
เดี๋ยวรอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วย
วาอยู่วาอยู่เอาวาอยู่วาอยู่วาอยู่
นี่ตรงนี้ไหน
ไป
ไอเพชรขึ้นมาชั้นสอง
ไอเบแล้วมึงจะบอกทำไมเราต้องขึ้นชั้นสามไม่ใช่หรอ
จะบอกเขานะ
เอาขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้โห
เนี่ยไอ
มึงบอกแบบนี้มัน
แต่ละคน
เนี่ยไม่
ก็รู้หมดดี
บนหลังคามันมีอีกที่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่มันไปอยู่มันไม่ไปอยู่แล้วก็
พูดผิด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 โทษทีโทษทีโทษที
ไม่รู้ นี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ดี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 ตรงนี้ตรงนี้ดีดีดี
ได้ยังพี่
เลือกเลยเลือกเลย มาหาเลย
อ๋อ
มาหาเลยมาหาเลยมาหาเลย
ไอ้ที่กูทำตอนแรกดีกว่า
เอ๊ะ
เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลยอยู่ตรงไหนเอาเลย
เนียนสุด
บอกเลยตรงนี้เนียน
อยู่ไหนกันเอ่ยอ๋อติดบั๊ก
ใครมี skin สีดำมาแอบตรงนี้ได้นะเนี่ย
ทำไมเข้าไปได้
เกินไปนะบางทาทาที
ไม่เมื่อยเหรอประตูเยอะแยะอะเปิดไม่เมื่อยกันเหรอ
ไอ้ใจเย็น
เอ้
เอา
ยเอ้ยเอ้ย
อ้าว
ไม่เมื่อยอยู่ในรถอ่ะ
อ้าวเรียบร้อย
ไม่อับเหรออยู่ในรถอ่ะ
นอนได้นอนได้
ไม่อับเหรออยู่ในรถอ่ะ
ได้ทั้งวันเอ้ยนอนได้ทั้งวันนอนได้ทั้งวัน
ไม่อับเหรออยู่ในรถอ่ะ
รอย
เอาอีกตกใจบอม
ทำไมไอ้บอมมันเป็น skin สตรีมอะ
กูเห็นเป็นมันนะ
โอเคเอากูบักอะ
อุ้ย แมวมาเยี่ยม
เหมืองเงียบจังอ่ะ
เหมืองตึงเกินเหมือง
เหมืองที่เกิน
เฮ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลย
เฮ้ย กูเห็นบางคนกูเห็นบางอย่าง
มันเอาสุดเมืองมันเอาสุด
วัด
กูเดียเลยไอ้ยี่กูได้ไฮไลท์แล้ว
อะไรพี่
บอม ตัวใครตัวมันบอม
I know exactly where you are.
ไอ้ตัวใครตัวมันไอ้กูไปแล้ว
ไอ้เบ้มึงมาทำไม
กูไปแล้วเพื่อนเจอกัน
ไอ้เหี้ยเบมันนักเหลี่ยมประจำชาติ
เจอกัน สู้ๆเจอกันดีสู้ๆเจอกัน
คนเหลี่ยม
ในตู้ในตู้ในู้ตู้ในตู้เปิดให้หมดเปิดให้หมดเปิด
ดีสๆ
เปิดได้หมดเลยเหมืองเปิดได้หมดเจอคือเจอหมด
ให้หมด เปิดให้หมด
ไอ้เหลี่ยม
ไอ้ชน เหมืองในรถคอนเทนเนอร์ในรถคอนเทนเนอร์
งั้น
ในรถมันจะมีอยู่ในรถไม่รู้ใครในรถมันอยู่ในรถอะ กูไปแล้วกูไปแล้วขายเพื่อน
พี่เบไปไหนพี่เบพี่เบไปไหน
ไปไหนก็ไปไหนก็ได้โตแล้วไปไหนก็ได้โตแล้ว
ทุกคน กูว่าได้เวลาผีบากพ่อยแล้วว่ะใครเอาด้วยบ้าง
เอาดิเอาดิ
พี่
ชั้น
ไป
มาทำอะไรตรงทางบันไดเนี่ยพี่มาทำอะไรตรง
สองเหมืองชั้นสองชั้นสองกำลังลงมันกำลัง
ไปแล้วกู
ทางบันไดเนี่ยพี่
ขึ้นไปชั้นสามแล้วเหมือง
ไปแล้วกูจุกกูจุกกูจุกก็ไม่ได้
เหมืองขึ้นไปไอ้เหมืองอยู่ดาดฟ้าแล้วดาดฟ้าแล้ว
อยู่แถวหน้าที่เดิมเหมือนที่เองแอบอ่ะ
กูจุกแล้วกูจุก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 
ฟ้า
กูจุก
มันกำลังข้ามไปอีกฝั่งแล้วเหมือง
กูจุก
มันขึ้นบนบล็อก
มันขึ้นบนบาเรียแล้วตอนนี้มันอยู่ตรงดาดฟ้าเหมือน
กูไปแล้ว
มันโดดลงไปแล้วเหมือน
กูไปแล้วกูไปแล้วกูจุกกูจุกกูไปแล้วกูไปแล้ว
มันออกไปด้านนอกแล้วมันอยู่ลานกว้าง
กูไปแล้ว
แล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ไปแล้วมันอยู่ไหนวะ
มันกำลังจะเข้าบริษัทแล้วเหมือน
โอ้ตามอย่างไวโอ้โห
แล้วอุ้ยไอ้เหี้ยกับผีเลย เอากดผิดอีกแล้วไอ้เหี้ยตกใจไอ้เหี้ยกับผีเลยเบื่อ เบื่อไม่เอาเบื่ออย่าพี่ขอโทษพี่ผิดไปแล้วเบื่อเดี๋ยวพี่ให้เล่นเดี๋ยวพี่เล่นคลาสสิกเดี๋ยวพี่ให้เล่นคลาสสิก
ชนะ
คลาสสิกแล้ว
เพื่อน บีไม่ได้ขายเพื่อนเลยบี กูจะรอดอยู่แล้วนะต้า
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเพื่อนกูทรยศทุกคน <laughs> รวมถึงกูด้วย
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวบี
ท่านประธานท่านประธานมาปิดคลิปท่านประธาน
โอเคนะครับวันนี้ก็ จบที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับก็แบบตัวเล็กเฮ้ยใครกดอยู่แล้วเฮ้ย ถ้าอยากติดตามอีกก็กดไลค์เยอะๆแล้วกด subscribe ให้เบถึง 100,000 นะครับ